ทักทายสบายดีเอฟซีทุกท่าน,าท,ท,านที่ติดตามและรับชมวันนี้เฮ้ากำลังที่ไปเที่ยวป่ามืนน่อนี้ไปรล่อขึ้นไปถึงดานหมดแหละไปพาไปเบิ่งถ้ำเอาไปเที่ยวป่ามื่อนี้ก็ไปอยู่สี่คนให้คนหนึ่งฟ้าบอล แล้วบอนทางเขาสิขึ้นไปบวกตังพมูมันมันม่ทำอย่างนันนะทุดผุดกานเท่านี้ทำเพื่อทำพงเอาแรนก่อนแล้วพวกหัวหน้านําำทางไม่ยอมเลยหั่หนุ่ม ปลามัน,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 นปไปเป็นหมูได้ขนาดนตาโเลยเ้หัวด่างแม่นบอกปลาปอืมองดูนีปลาซิวนะเป็นหมูเล มองหน่อยก็มี่มองเวทมองหน่อยนะหนุ่มมองหน่อยก็มี่อยู่บอลนะมาไหลเออโหลดอันนี้นะได้พ่อ้อยโหลดปลานี่นะมองเวทมาเจืออีครั้งนะิ อยู่นี่มีงัวไทยภาคพูนะงัวไทยบานันนาสโลทางนี้งัวทางเมืองวังเขาเอาขึ้นมาเลี้ยงอยู่พูนี่มาพาดไปบบริหา,า,ายังดอกฮ้าควายผ่านควายบอนเขอนน อยู่นี่นะมีมักไห้แมนมามัไห้อยู่มากมายอย่งก็สุกเต็มเลยโอ้มัไห้นก็มากินเหรอยนียนกินได้บได้กินได้กินได้กินบไมู่ามดีแมนแมนอยู่ดงเนอะนกขนาดได้นี่เห็นก็กินนี่ มมามามาทาทงเกสัตว์ <บา S 1> ป่านี่เต็มเลยคทำมันอยู่กลางอยู่กลา,างดงเห็นมาทางเก้าแล้วเอาเมันกินชมเลยผมว่ามันแหวมันสุกมันเลยฟานกกินนะนกมากินเพราะว่าอันเนี้ยมันอยู่กลางด่านพด<ม>นีมันก,ก็เลยมีมาก,กินไปเลยแต่ว่ามาบอกมากจนอน้อยนิดนะากเตาเ่นเต้าว่าเต้ดกมึงให้กงนึ่งเต้ันถไหนว่าได้เห็นมิ้โอ้ยเห็นเต็มเลยกลางคืนมากำลัง กำลังเป็นหมากตัวน uh ี warm, nah ้กำลังใหญ่กำลังใหญ่ทันซุกกกนัทซุกแหละแต่ก็มาให้นี่กกเงาเงาเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละนะนผัดผัดกินได้กินได้เอาไปกินเมียงได้ฮะแข้งดิพามามาเนู้นเอาตัวนี้พอดีเลย เาไปรนครับไกไตบตอไม่ล่ะตำแจ่วกินตำแจ่วกินเหมียงคักดิ์ขายือยูนี่น้ามีงามเลยนะเป็นต้นไ น้ำนี่มันไหลลงมาแต่จากผู้กูแหละจากเทิงสันผู้กม,มันนี้เขาได้มาหอดทำเลยทำนี้คือบอลที่เขามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขามาพักอยู่นี้ไทยเมืองวังเขามีคนอยู่วะ มีแต่เกลืองคลองเขาเต็มเลยเขามาปะไปนีมนนมน่มีงานบ่งงานแม่ล่ะเขาอยู่นี้เลย เตียงนี่นก็เห็ดบ่อนเข้ามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเยาขามาอยู่นี้มัน,นยิ่งนิ่งตัดจิกนะใบหน้มลายาล,ลงเอาไว้ฉีกขี้หินกูป,ปนูนเ่าเป็นโตเป็นตังก็ได้ยันี่ สูงไหมนะสูงสูงต้นนะน,นอน,นี่หูนอนสบ,บายอย่ดี้คนนอน่เ็เนมัเนเสชั้นะคน้ชั้นนี้มีบุญยังาที่หิน พักป,ปีแล้วคุณบ่หนามันโตนลงมาลีนเดี๋ยมันมันเสาะน,นี่มันก็นเลยให้เห็นหินแบบนี้แปลงไหมดอกพึ่งนี่มันอยู่ตั่งที่หินพวกอื่นมีอยู่ต้นไม้มีอยู่<ต>มไม่ได้ห้องงานแต่ว่ามีพวกต้นอดอกพึ่งหรือต้น,ต,น,ต,น,ต,นต้นไม้สัง่งที่นี เอ้าเสืยอนดีนะนนข,นขึ้นมาเลายสงลูงเนาะขึ้นได้เดียวหนึ่งคือว่ามอยยัมันพ้านควันไฟวบนอาย่โอ้หนังเนาะหนังมองนี้เนี่ยะป็นงหนังนี่ื่ออะไรนะม้งนี้เป็นหนาพาโอ้ มาลงไปแล้วไปจักทางขึ้นแล้วบันนี้เออนี่แหละทางลงหะกอ่อนี้ลงนี้ล่ะ <c oughs> ลงเธอหนึ่งเลยได้ยินอีได้ <c oughs> ปีน,นี้เลยลง มาเบิ่งผู้เดียวนี่เลยไม้คัา,อา,าไอ้ผมงานถอให้เบือบ่อเบ่อนี่มาเบือ่อนี่เอาควเบื่อเลยวะงานดีนะดีแล้ว,วมีเท่า่เมื่อไหร่านางานอันหน่งแบบมันล่มเลยนะนี่นะ เจ็บละเลือดออกละนม่พันลม่มพันงในนี่ม,มันแบบนี้มันมืน่นเดขอนยางไว้ด่ทำบนระว่างก็เป็นไรเลยไดย้มันเป็นขี้เท่า ไอ้ได้พลาดดีได้ <c oughs> ทางขึ้นดีแต่มันบอเป็นขีเท่านะมองนี่มันพลาดง่ยงท้าได้ย่นีได้ มองนี่คันเท้าลงไปนี่นะพลาดตลไล่ลงผู้เลยอยู่นี่นะไปแถวนี้ต้องเดินนวงใหม่ไปเลยคันข่ายางไปอันนี้นะพลาดนีดีนะ หลังกะเจ็บแขนกะเจ็บว้ามามองนี่เป็นน้ำไหล ลงมาแต่สั้นผูก ทางเขาเมื่อนาสะลาะและทางทางทางเส้นนี้คือเป็นทางเขาขามไปฝากผู้เบืองนะทางเขาไปเมืองวัง กินน้ำแกซับในบ่บอกอือยย่นี่นเป็นหินข้างๆงามได้อยู่นี่มีแมงที่สูตร

ซ mm hmm. yeah. hmm. mm hmm. mm hmm. ้่ยมามันคือกาเกษมันล่หรหังอยู่ด้นี่หละอืมอืมนีันหักออกเลยนี่แจ่มันเคยเงี้วแล้วนี่มันหักออกนี่น้อ่ อยู่แตเทิงสั้นผู้นี่ก็มีปลาโอ้โหมันขึ้นมาไ,ได้แน่ยได้นะว่าทางขึ้นมานี่ปลาส่งส่งะระคืนบ่ได้แต่ว่ามีปลาอยู่เทิงสิว่ามันสั้นเป็นี้จักมันสึขึ้นได้จังไดแต่มันก็ยังมีปลาอยู่เทิง นี่นะคือสภาพป,ปลามันจะขึ้นได้จังไดอยู่แบบนี้แต่ว่ายู่เพิงนะมี่ปลาหนาวเย็นเลยอย่างนี้ก็ แล้ววันนี้เราก็ได้กลับมาหอดบอลพักเขาแล้ว นี่เรามองพี่คร,ร,รับโอ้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 อ้อ้โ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 ้้ ได้น้ำหนึ่งเด้หลังจากเขาไปเกี่ยปลามาคระบนอนบอลนี่ยคนตกพอดีแ่บบอลอยู่บอเช้าเขากันหน,นึ่คือบอลขอบขั้วเขานอนอันนี้ก็อีกสองคนเขานอนน้ำกันอยู่นี้ าร,ร Ed, คาคาทชื่อบอนพบาใหญ่เพิ่นตอนนี้พอกลัว่นเฮ็ดกินท้าอกะมีลูกไม,ตมต้ต,มมต้มครับสงปลาิเอ้าว่ะพุทธะต้อง้นยเลยงาวตากหนามคนนะเขียมนามคตน้ไปเที่ยวปลามากอะ่ะไป,ปะหิ่ยวเผาพอดี กัะเพืเป็นต้มนุใหม่ทานี่ยงาทกันใหม่ต้มครับปิงปลามืนี่แงน้ำกว่าไปกินข้าวกินข้าวปิงปลานใหมต้มต้มจวด ต่อต่อก็อมากินนะยากเอาความนี้ <c oughs> มาปลาบริกินสัป์ลปลารอบดิจุดแรกมาถ<น>่านวาช่ยช่อ เป่งปะดุกน้มแจงรวมไต้ต้มอาหารเ่ายิงปกะดกโอ้ยเป็น,นอะไรแซบะแับชับเฮาหิวขาวง,งแห้งเดี๋ยวว่ามือกี้ไหไหนดูมือี้บ่า

นี่เราข้าวแพงบ่ข well. hmm. ้าวไม่แข็งตกเ้าวบุ้งข้าวจะบอกแข็งอะไนี่ยไม่ได้เจ้าหัวเจ้าข้าวเพ่คนร้ายเพิ่งน มึอเพงง้ลยอมน่ป้มอะไรเอย